และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับผม วันนี้เราจะมาจัด tier list Demon Slayer ก่อนเข้าภาคประสาทไร้ขอบเขตกันนะครับ มี tier ราชาโจรสลัดครับ แล้วก็เจอตัวเนี้ยต้องเกิดใหม่ซะ อันต่อมาก็คือโหดสัตว์รัสเซีย รองลงมาอีกก็จอห์นวิกเก่งแล้วก็พอใช้ได้อยู่แล้วก็ไก่นะครับผม ตัวแรกครับอยู่ที่โคคุชิโบนะครับผมข้างขึ้นลำดับที่1ครับ เรียกว่าตัวเนี้ยตัวตึงเลยนะครับผม เพราะว่าขนาดแบบเสาหลัก3คนเนี่ยเรียกว่ายังเอาแทบไม่ลงนะครับผม ชายคนเนี้ยขนาดเป็นนักดาบอ่ะก็โคตรแข็งแกร่งแล้วก็ใช้ปานจันทาครับตัวเนี้ยโอ้โห สุดจริง อยู่ที่ tier เกิดใหม่ซะ โดมานะครับข้างขึ้นลำดับที่2นะ ซึ่งตัวเนี้ยแบบโคตรตึงโคตรเก่งอยู่แล้ว เราดูในฉากในอนิเมะคิดว่าแบบอาโคคิปะวะ แม่งแบบแช่แข็งแบบโคตรเวอร์โอเวอร์นะ ขึ้นชื่อว่าพลังน้ำแข็งแม่งก็สุดยอดอยู่แล้ว อาคาสะข้างขึ้นลำดับที่3เรียกว่าตัวเนี้ยโอ้โหหมัดมวยเข่าศอกนี่มาเต็มเลยนะ เรียกว่าแถมพี่เกงใช้แบบวงเวทเปิดวงเวทเล่นของเล่นคุณใสหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะ คือแบบตัวเนี้ยเก่งจริง ฮังทินงูข้างขึ้นลำดับที่4นะครับ ตัวเนี้ยผมให้อยู่ที่จอห์นวีครับ คือเป็นตัวละครที่แบบอาจจะ drop ลงมากับพวกไอ้ข้างขึ้นที่3ที่2คือแบบมันต่างกันคนละชั้นผมว่างั้นนะ เพราะว่าดูจากฝีมือที่แบบทันจิโร่ต่อสู้อ่ะ คือแม่งแบบ มันยังพอสู้ได้อยู่อ่ะ แต่เจออาคาสะนี่ทันจิโร่คือแบบเวอร์เลยอีแช่เก่งจังวะ นาคิเมะข้างขึ้นลำดับที่4ตัวนี้ผมไม่ได้รู้ความสามารถอะไรมันมากนะ ว่ามันเก่งขนาดไหนแต่ว่าอยู่ในระดับเนี้ยก็ถือว่าเก่งแล้วแหละ แถมยังสู้แบบโอบาไนกับมิสลีได้แบบสูสีนะ ผมก็เลยจัดให้อยู่ที่จอห์นวีคครับ เกียโกะข้างขึ้นลำดับที่5นะครับ หลายคนบอกว่าไอตัวเนี้ยแม่งกาก แต่จริงๆแล้วมันไม่กากนะเว้ยทุกคน แต่แบบว่ามุยจิโร่ของเราคือตัวตึงเกิน เปิดปานแล้วแม่งแบบเก่งขึ้นมาแบบ 2-3 เท่าเลยเอาจริงๆ คือถ้าสมมุติพี่แกไม่เปิดปานนะ สู้ไอเกียโกะไม่ได้พูดจริงเลย กิวทาโร่ข้างขึ้นลำดับที่6 ตัวเนี้ยแบบแม่งโคตรตึง ผมว่าแม่งเก่งนะ แม่งเอาจริงมันแทบจะเป็นอมตะเลยซะด้วยซ้ำถ้าแบบว่าดาคิเนี่ยไม่ออกมานะ ผมว่าตัวเนี้ยเก่ง เผลอๆเนี่ยถ้าลุมเกียโกะจริงๆเนี่ย อาจจะสูสีถึง หรือไม่ก็เก่งกว่าซะด้วยซ้ำดาคินะครับก็อยู่ในระดับที่พอได้อยู่นะครับ ส่วนตัวผมคือพี่แกไม่ได้เก่งอะไรมาก ตัวของกิวทาโร่เนี่ยแบกทั้งงานเลยนะ เอ็นมุข้ามแรมลำดับที่1นะครับ ผมให้พอได้อยู่ครับ ลุยผมให้ tier พอได้อยู่ครับ ตัวเนี้ยเอาจริงๆแล้วช่วงแรกๆแม่งโคตรเก่งโคตรตึงเลยนะ แต่เอาจริงอะตอนนี้คือแบบดีดนิ้วก็น่าจะปิวแล้ว อสูรมือไก่ อสูรกองก็ไก่ เฮ้ยมึงขึ้นไปนี่ไปคอนเสิร์ตไปตีกองตีกองอะไรเงี้ย มุราตะอ๋อราชาโจรสลัดชัดๆเลยตัวเนี้ย แบบตึงพอๆกับบาร์กี้เลยแม่งเป็นตัวละครที่โชคดีแค่นั้นแหละครับผม ที่รอดมาได้แต่ผมนับถือใจนะแม่งฝึกถือว่าใช้ได้นะตัวเนี้ย เกนยะพอได้อยู่ ก็ตัวละครนี้นะ ผมว่ามันเก่งอย่างเดียวคืออึดแล้วก็ มันฟื้นฟูร่างกายได้แค่นั้นแหละความพิเศษของมัน แต่ด้านศักยภาพการต่อสู้ก็ไม่เท่าไหร่นะ อิโนสุเกะตัวตึงของเราโอ้ขนาดไม่มีครูนะเนี่ย ถ้ามีครูจะเก่งขนาดไหนวะขนาดถึงกับสร้างปานเป็นของตัวเองแม่งอัจฉริยะเกิน ใครบอกอิโนสุเกะโง่นะอิโนสุเกะไม่โง่นะครับเซนิสึ The Flash ของเรานะครับพอได้อยู่ครับ ไคงาคุเอาจริงย้ายไปอยู่ไก่ได้ปะ เอาไม่ขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเป็นถึงค้างขึ้นที่6เลยนะโอ้โห ตึงว่ะ มาไกลนะเนี่ยมาไกล อุซุยผมให้เก่งเลยนะแล้วถ้าพี่แกเปิดปานได้นะผมว่า หุยพอๆกับเสาหลักคนอื่นๆเลยนะใครจะมองว่าพี่แกแบบจะกากอะไรขนาดนั้นผมว่ามันไม่ได้กากนะแค่แบบขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเท่านั้นเอง คือถ้าพี่แกได้อยู่บทหลังๆเนี่ย รับรองนะอาจจะอยู่ในระดับจอห์นวิกหรือไม่ก็ เกือบโหดสัตว์รัสเซียเลย ทันจิโร่พระเอกของเราผมให้อยู่ในระดับ เก่งครับซึ่งตัวละครเนี้ย ตอนเนี้ยผมว่าเขาน่าจะเก่งกว่าอูซุยและ กียูอยู่ในระดับจอห์นวิคครับ เซนโกคุนะครับตัวเนี้ยเรียกว่าเป็นตัวตึงเลยนะผมว่าเขาไม่น่าตุยเลยนะน่าจะอยู่ภาคหลังๆถ้าพี่แกเปิดปานได้นะผมว่ามันเก่งในอันดับที่2ของเสาหลักเลยผมคิดว่ามันจะเก่งระดับนี้เลย มูอิจิโร่จอห์นวีครับ ซึ่งไอตอนที่ก่อนเข้าปราสาทไร้ขอบเขตเนาะ ผมว่ามูอิจิโร่เก่งกว่ากิยูแน่นอนเพราะว่าพี่แกเปิดปานได้ไง แต่กิยูยังไม่เคยทำยังไม่เคยเปิดปานเนาะเคียวเมคนที่เก่งที่สุดในเสาหลัก ตัวเนี้ยช่วงที่มันก่อนเข้าปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ยผมว่ามันก็เก่งกว่าตัวละครอื่นแต่ คิดว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้นเนาะ ซาเนมิผมให้อยู่ในระดับจอห์นวีครับซึ่งตัวละครเนี้ยก็ รู้กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าพอๆกับกิยูเนาะแล้วก็โอบาไน ก็คือสูสีกันอยู่แล้วอะโอบาไนจอห์นวิก มิสลิก็จอห์นวิกแต่เดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมิสลิมันเก่งกว่าไอกิวทาโร่เลยเหรอ ผมว่ามันก็ พี่แกเปิดปานได้เนาะแล้วก็มิสลิเนี่ยพอสู้กับฮังเทนงูได้นะครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเก่งกว่ากิวทาโร่แหละชิโนบุเก่งครับโยริอิจิโอ้โห ราชาโจรสลัด ตัวนี้โคตรตึง อยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่แกจะเอานิ้วดีดไอ้ มูซันได้หรือเปล่าแบบสู้ด้วยนิ้วอะดีดดีดดีดอะลองแบบไม่ใช้มีดดูดิไม่ใช้ดาบอะ เออแม่งจะสู้มูซันได้เปล่าวะ คานาเอะผมให้อยู่ในระดับจอห์นวิกเลย คือพี่แกแบบไม่รู้นะว่าพี่แกมาสู้กับไอ้ข้างขึ้นที่สอง ตอนเวลามัน ใกล้เช้าแล้วหรือเปล่า คือพี่แกยืนอยู่ได้โดยที่แบบ จนรุ่งเช้าเนี่ยแม่งคือโคตรเก่ง มูซันเกิดใหม่ซะ ซึ่งตัวละครเนี้ยแม่งไม่เก่ง เอาจริงแม่งกากเจอเกียร์5เข้าไปปุ้ม คนละเรื่องนะครับผม ทามาโยะพอได้อยู่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัด Tier List Demon Slayer ก่อนเข้าปราสาทไร้ขอบเขตนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมได้ดูอนิเมะตัวเต็มจนจบแล้ว เดี๋ยวผมจะมาจัด tier list ใหม่นะครับ